สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวจอมมารบูนะครับ อันนี้คืองานจีนนะครับ จอมมารบูงานจีนตัวนี้ แพ็กเกจกล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเห็นใสๆด้านหน้า เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูนะครับ แกะกล่องมาก็จะเป็นพลาสติกใสๆแข็งๆนี้นะครับ หุ้มอยู่ ตัวก็น้ำหนักใช้ได้ครับ ตันๆ หนักเลยครับตัวนี้ ยืนได้ดีครับละเอียดใกล้สวยเลยครับโหงานจีนอย่างนี้ มันก็จะเห็นเนี่ยรอยเนี่ยนะครับ งานจีนไม่ซีเรียสครับ ราคาไม่ได้แพงเท่าไหร่ครับตัวนี้ สีสวยนะครับ การไล่เฉดสีตามกล้ามเนื้อ โอเคครับตัวนี้ ออกมันๆหน่อยนะครับตัวนี้ แต่ไม่ได้มันมากนะครับ กึ่งมันกึ่งด้านนะครับตัวนี้ สี เดี๋ยวผมจะวัดส่วนสูงให้ดูนะครับ จากปลายเท้าถึงส่วนหัว ตัวนี้จะอยู่ที่ 29 เซนครับ จากปลายเท้าถึงส่วนหัวนี้ 29 เซนนะครับ เขาจะอยู่ 29 เซนเพราะเขาเอียงหัวหน่อย ถ้าเราเล่นเราจะจับมาเล่นกับงานแกนดิสต้านะครับ มาวางคู่กับงานแกน ตัวไล่ๆกับงานแกนเลยครับ ตัวใกล้เคียงกันเลยเอาไปวางคู่กับงานแกนนี้สวยสบายเลยครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ หนักๆตันๆตัวนี้ ถ้าชอบก็ไปหาเลือกซื้อได้นะครับ ตามในกลุ่ม Facebook ลองไปหาเลือกดูได้ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ